ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วยแคลดีทีพัสเคทูอาหารเสริมบำรุงกระดูกขอ้อจาก TL by บายซิโยอิช็อตเด็ดเขมรเนินามพนี้ทับแตกวิ่งหลบในคูน้ำค่ะนณะแม่ทัพภาคสองคุมรบเองเผด็จศึกเชิญธงชาติไทยเหนือพื้นที่ค่ะ ช็อตเด็ดค่ะเปิดคลิปเขมเนิน350จนตรอกคาหนีทับแตกวิ่งหลบในคูน้ำขณะมแม่ทัพที่สองคุมรบเองพระเดศศึกเชิญธงชาติเหนือพื้นที่หลังประสบความสำเร็จในการเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่กลับสู่มัตตุภูมิได้สำเร็จค่ะ จากกรณีที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองค่ะได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่20ธันวาคม2568ค่ะโดยพื้นที่ช่องอันมา้าฝ่ายกัมพูชาใช้โดนตรวจการในพื้นที่เป็นระยะขณะนี้ค่ะฝ่ายเราสถาปนาความมั่นคงหน้าที่หมายและตึงกําลังตลอดหน้าแนววังกําลังค่ะพื้นที่โดนตรวนซัมเตภูผีสัตสมช่องตาเท่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงใส่ฝ่ายเราหลายจุดค่ะทาให้บังเกอร์เสียหายและก็มีกําลังพลได้รับบ,บาดเจ็บ ฝ่ายเราก็ทําการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ค่ะส่งผลให้ฝ่ายกัมพูชาต้องย้ายที่ตั้งยิงรถถังเพื่อปรับแนวการยิงใหม่ส่วนพื้นที่ผาหมอ,อีแดงค่ะห้วยตามเรียฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อากาศยานไร้คนขับ UAV บินตรวจการและใช้โดรนพริชีพ FPV อย่างหนานแน่นโดยเฉพาะช่วงเย็นถึงหัวค่ำใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานฐานฝ่ายเราหลายจุดค่ะแล้วก็ฝ่ายเราก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายตามเหตุการณ์ และที่ตั้งยิงของปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะค่ะนอกจากนี้ค่ะพื้นที่ปราสาทตาควายบริเวณเนิน350ค่ะซึ่งหน่วยมีการจัดกําลังเข้ากวาดล้างจํานวน3ที่หมายตั้งแต่วันที่16ธันวาคมเป็นต้นมา ผลการปฏิบัติขั้นต้นนะสามารถควบคุมได้สองที่หมายคือปราสาทตาควายและที่รวมพลของฐานกัมพูชารวมถึงในทันทีที่เข้ากวาดล้างที่หมายสุดท้ายก็คือเนิน350ได้ถูกฝ่ายกัมพูชาตอบโต้อย่างรุนแรงจนทําให้จ่าสิบเอกสําเริงคางประโคนและแพลฐานพานุพัฒน์เสาสาซึ่งเป็นกําลังพลจากหน่วยกองพันฐานรับที่3กรมฐานราบที่3เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่และหลังจากที่หน่วยได้พยายามใช้การปฏิบัติการทางทหารเข้าควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนถึงวัน ที่20ธันวาคมหน่วยจึงสามารถควบคุมพื้นที่เนิน350ไว้ได้และได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองนายออกจากพื้นที่การรบค่ะล่าสุดกองทัพที่สองได้ประกาศความสำเร็จในการเข้าควบคุมและสถาปนานเนิน350พื้นที่ยุทธศาสตร์สําคัญบริเวณปราสาทตาควายอําเภอพนมรงรักจังหวัดสุรินหลังการประทะอย่างรุนแรงกับกองกําลังฝ่ายกัมพูชาโดยพลโทวีรยุทธรักษินแม่ทัพที่สองได้เปิดเผยว่าการปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้การประชาการรบ ร่วมกับพลตรีสมภพภาระเวทผู้วิชาการกองกําลังสุรนารีโดยย้ําว่าทุกขั้นตอนดําเนินไปอย่างรอบคอบรัดกุมและจําเป็นต้องใช้ความระมัดระวังสูงค่ะเหตุผลสําคัญคือฝ่ายกัมพูชา ได้ละเมิดอ,อนุสัญญาออตว,ว่าค่ะด้วยการลอบวางทุ่นระเบิดจํานวนมากทั่วพื้นที่การรบนะทำให้การเคลื่อนกําลังและการตรวจยึดพื้นที่ต้องใช้มาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่ะนอกจากนี้ฐานไทยได้อัญเชิญทงชาติไทยขึ้นปักเหนือยอดเนิน350หลังประสบความสําเร็จในการเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่กับสู่มัตตภูมิได้สําเร็จในช่วงสายของวันที่20ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความแล้วก็คลิปการระบุว่าฐานกำมูชานหนีทัพจากเนิน350หลบพักอยู่ที่คูระบายในตําบลก๊กขมอนนณอำเภอบันตรีอําปืจนจังหวัดอุดรมมีชัยแล้วก็โพสต์บอกว่าอยู่ที่ก๊กขมนไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ขณะที่ทางด้านพลโทบุญสินพัดกลางค่ะผู้แทนผู้ประชาก,การฐานโบกค่ะได้เดินทางลงพื้นที่หน้าแนวรบหน้าปาสาตาควายและเนิน3 5 0อําเภอพนมรักจังหวัดสุรินเพื่อตรวจสภาพพื้นที่จริงหลังถูกใช้เป็นฐานที่บั่นในการสู้รบพร้อมเชิดชูเกียรติฐานกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งจนสามารถผลักดันผู้ลุกรานและยึดคืนพื้นที่ได้สําเร็จค่ะในการนี้พลโทบุญสินค่ะได้มอบขวัญและกําลังใจให้เห,เหล่านักรบไทยโดยย้ําว่าความเสียสละของพวกท่านจะถูกจากรึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้ปกป้องแผ่นนิพร ยืนยันว่ากองทัพไทยจะดูแลและยืนเคียงข้างกําลังพลทุกคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างถึงที่สุดเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้คงอยู่สืบไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันที่ทางไทยค่ะเพื่อได้นําข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันที่ทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะการเตรียมรับมือ ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้นก็คือนะครับว่าถ้าไทยรกกบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกค,ครั้งที่3หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย3ข้อด้วยกันนะครับ,บข้อที่1น่นะครับถ้าลบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า3เดือนขึ้นไปนีครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปจัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นจนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับ ความรุนแรงในการรบท้าทั้งสองฝ่ายต่างแช่วุทธเขาต่อสู้กันอย่างรุนแรงความพึ่งเสืยอจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทําให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทําให้นานาชาติตามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศกัางเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคพือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน ข้อนี้สําคัญเพราะว่ามหาอำนาจกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านยางแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สําคัญที่สุดหนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียนหรือชุมชนที่ยังขาดแคลนคุณได้อ่านเด็กๆได้โอกาสจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ ์ w r โดยนาวากาศเอกสัมฤทธิ์ทองอินคำนิยมโดยคุณสนทิยานชื่นรือไทยในธรรมโปรโมชั่นพิเศษหนังสือ15เล่มเพียง1,990บาทเฉลี่ยเล่มละ132บาทเท่านั้นพิเศษส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด